ตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับ Millionaire Podcast วันนี้ครับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจจะพาเพื่อนๆมาคุยกันในหัวข้อ ตัวอย่างที่ดีนั้นมีค่ามากกว่าคำสอนครับ หลายๆคนนะครับคงผ่านการอ่านหนังสือมามากมายครับ แล้วก็เข้าคอร์สอบรมสัมมนามานับครั้งไม่ถ้วน แต่เมื่อเคยสงสัยไหมครับว่าทั้งๆที่เรามีความรู้มากมาย แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าอันที่จริงแล้วนะครับ กุญแจสู่ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความรู้หรือว่าวิชาการเพียงอย่างเดียวครับ แต่มันคือการพัฒนาหัวจิตหัวใจ ซึ่งหมายถึงการสร้างสรรค์ตนเอง สร้างทักษะในการใช้ชีวิต การทุ่มเททั้งหมดในการทำงาน ความมุ่งมั่น ขยัน อดทน กัดไม่ปล่อย สู้ไม่ถอย และมีวินัย และมีความอดทนครับ สิ่งเหล่านี้ครับ มันเป็นองค์ประกอบของคนที่จะประสบความสำเร็จ และในฐานะของผู้นำนะครับ คุณจำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ติดตัวครับ เพื่อจะนำไปใช้แล้วก็ถ่ายทอดให้กับคนอื่นๆที่ตามมา ไม่ใช่สอนแค่เพียงหลักการวิชาการเท่านั้นครับ แต่คุณเองเนี่ยจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีเพื่อปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งความสำเร็จให้กับคนอื่นๆ รวมถึงทีมงานของคุณด้วย ในโรงเรียนครับ มันไม่ได้มีสอนวิชาแห่งการเป็นผู้นำ ไม่มีสอนวิชาแห่งความสำเร็จ แต่สิ่งนี้ครับ คุณจำเป็นจะต้องสอนทีมงานของคุณครับ เพื่อให้เขาเนี่ยได้อยู่ในสังคมแห่งคนสำเร็จครับ เพราะว่าคุณเก่งเพียงคนเดียวมันไม่พอครับ คุณจะต้องมีทีมงานที่เก่ง ที่เขาคิดเหมือนคุณ ทำเหมือนคุณ และพร้อมจะเดินหน้าไปพร้อมๆกับคุณครับ คุณถึงจะสามารถประสบความสำเร็จในโปรเจกต์หรือกิจการของคุณได้ จบไปแล้วนะครับกับ Millionaire Podcast วันนี้ครับเราคุยกันในหัวข้อที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ามากกว่าคำสอน เพื่อนๆฟังจบแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ พิมพ์คอมเมนต์มาตอบหมอแจ๊คกี้หน่อย และพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast เคล็ดลับเศรษฐีกับหมอแจ๊คกี้ที่ปรึกษาธุรกิจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ